สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้มาพบกับหลากับใบเพลงมิวสิกด้วยจ้ามื้อนี้มาแทนเอื่อยอีหลาจ้าพี่น้องจ้าพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวรสต้มยำจ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่มีกุ้งตัวใหญ่กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่กับเบคอนจ้าพี่น้องจ้าก้อนสิไปแซ่บจ้าพี่น้องจ้าใครที่สนใจด้วยจ้าพี่น้องจ้าก๋วยเตี๋ยวพวงนะคะเบิ้ง
สวัสดีครั บ
เส้นแบบว่า
เส้นสวย
เหนียวนุ่มอร่อยมากค่ะพี่น้องจ้า นี่จ้าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ หนึ่งพวงรวมส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่น้องจ๋าสองพวงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีท่านที่โอนเงินด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจสินค้าทักแชทมาด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็แคปมาจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวไอเพจมิวสิกแล้วติดตอบจ้ะพี่น้อง
ครับผม
ลุยเลยจ้ะไอเพจมิวสิก
มากินกินกิน
<laughs> ผักก็ไม่ยังหลายตัวพี่น้องนี่ สลัดกับบักแตงจ้ะพี่น้องจ๋ามาเด้อ
อืมเส้นเหนียวนุ่มจ้า
มึง นี่หอดกุ้งเพีย
มา
เด็กเส้นสายเส้นด้วยจ้ะพี่น้องต้องจัดค่ะ อืม
เส้นเหนียวนุ่มเลย เอาน้ำมาด้วย
แซ่บ
อ่า
ง่ายสำหรับคนที่กักตัว <laughs> อยากกินก็กินเลย อืมแซ่บ
ใส่เบคอนด้วยนะครับ
อืมแซ่บ เบคอนบ่ได้แถมไปด้วยพี่น้อง <laughs> พี่น้องสามารถปรุงได้ก็ยังก๋วยเตี๋ยวนี่แหละจ้า สีใส่รสดีน้ำปลาหรือว่าพริกก็ได้ค่ะพริกกับสีแถมไปเลยพี่น้องกับกระเทียมจ้ะ
อันนี้เส้นหมี่เหลืองนะ นะ
แซ่บ จะกินหมดไหมทั้งหมดนี้สี่ห่อ
เออ อันนี้ก็ยังยังไม่ถึงพวงใช่ไหมสี่ห่อ โอ้โห กินพวงนี่กินเป็นกระมังเลยที่พวงหนึ่ง
แซ่บอีหลีเลยจ้ะ <laughs> จุกๆไปเลย คุ้มสุดคุ้มแล้วก็แซ่บสุดแซ่บแค่หนึ่งร้อยบาท อืม
อืม
แซ่บ ตอนนี้ฝนกำลังลิ่นปอกปอกแปกๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าแดดแดด <laughs> ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังเพิ่นว่า <laughs>
คุณปุ้ย นี่คุณคะ ใครมาแดกมาเห็นผู้ไหนมาเห็นยายปุ้ย ถ้าที่กับปุ้ยอะไรกันครับ
อืม
แม่ปุ้ย
ไอ้แม่บอยู่
จ้า อานี่ฝากอีแม่ได้ปะครับ
เอาหาไปหาได้จ้า
จ้า
เดี๋ยวหลับไปเอา
จ้า
มาได้ไหมป้า
จ้า จ้าคำลาเอ้ยอย่าเป่ามาเด้อ
อืม
อังเกีย
บักรปภ
กุ้งดิเป็น กินกุ้ง
ตัวหลายทีแล้วยังไม่ถึงครึ่งกระทะ
เนี่ยอีหลีเออ ห่อนๆอยู่นี่จ้าบ่แม่นว่ามันเย็นเลย <laughs> เข้ากับบรรยากาศแห้ง โอ้
โอ้
โอ้มันหลายอีหลี
ป้าก็ไม่เป็นไงเป็นพวงเลย อืม
แซ่บพอใส่เบคอนแล้วคือแบบว่าฟินปากแห้ง เดี๋ยวเอานี้มันออกมาแล้วกันเชื่อม มัน อืม ตอนนี้สารคามมีฝนตกนะคะ <laughs> สองสามเมตรเลยพี่น้อง
ตกตกแล้วก็หยุดแดดเปรี้ยง
แล้วก็แดด <laughs> แซ่บ อืมเห็นปะ แบบพอกินเสร็จมันไปเหรอพี่น้องมันเป็นแบบฟินฟินเป็นแบบนุ่มๆเนาะไอ้ใช่เนาะ แบบฟินเลยแหละจ้ะแซ่บ โอ๊ย
มันกินมีเหลืองต้มยำอยู่อ่ะ
มันน้อยโพด
<laughs> บะหมี่เหลืองต้มยำ
นี่ มันจะสิจุใจ ทับผิดเลย
โอ้ยเนาะสารพัดเส้นเหนียวนุ่ม
พี่เบคอนกับมี่ที่พี่น้อง <laughs> เส้นไม่พอ โอ้แต่เส้นกับจุกด้วยเนาะไอ้ใช่เนาะ
โอ
แต่ว่าอร่อยมาก
้
<laughs> กินยั่วๆอ่างพี่น้อง นี่
มาเจอเบคอนมันมาช่วยกัน อร่อยเลย
ต้มยำแท้อีหลี แซ่บเข้มข้น
อร่อยเลย หมดละหมดละ
เหมาะมาก แซ่บดี อืม อืม สูตรน้ำแจ่วบกก่อนพี่น้องเบิดแล้วเหลือแต่กุ้งสองตัว อืม นี่ แซ่บนัวอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า